針千本のサボテンにしてやるよ。
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา ทำการ review การ์ดของแต่ละตัวนะครับ ก็นี่ครับ ไปที่ตัวเจ้าเบลเฟกอร์ก่อนนะครับ
無駄な小細工なんてやめとけって。
นี่นะครับความจริงนะผมก็เอาการ์ดใบนี้มาให้เบลเฟกอร์นะครับสำนึกของผู้สืบทอดนะฮะ
誰相手にしてるか分かってんの？
แต่ว่านะครับจากที่ผมดูแล้วเนี่ยมันเป็นเลือด3แถวเลยนะครับ ดังนั้นผมก็จะไม่เอาให้เบลเฟกอร์นะครับผมก็
無駄な小細工なんてやめとけって。
เอาไปให้ตัวนี้แทนเลยครับ
誰相手にしてるか分かってんの？
ซึนะนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับมันจะมีอัตราหลบหลีกกับโจมตีด้วยนะครับ ดังนั้น ผมก็จะเปลี่ยนเอา HP 3 แถวไปให้ซึนะนะครับ ก็พลังก็บวกมานิดนึงนะ
俺は一人じゃない。仲間がいるんだ。
ก็ผมก็จะไปที่เบลเฟกอร์นะครับ ก็นี่ครับเอาใส่ใบนี้ให้เบลไปแทนเลยนะครับ ส่วนใบนี้นะผมก็จะเปลี่ยนเป็นสำนึกผู้สืบทอดอันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมจะเปลี่ยนการ์ด ก็ผมจะมาแนะนำนะครับว่าแต่ละตัวเราควรจะใช้การ์ดชุดเซตไหนกัน
針千本のサボテンにしてやるよ。
俺の炎は
บ้างนะครับ มาดูกันเลยครับ
みんなを守るために生まれてきたんだ。
ตัวแรกนะครับซึนะโยชินะครับ ผมก็เป็นซึนะทั้งภาคทุกภาคเลยนะครับ ก็ สำหรับที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะมีการ์ดสำนึกของผู้สืบทอดอันนี้แหละครับ เพราะว่า จะมีคิกับอัตราคิเปอร์เซ็นต์นะฮะ ส่วนอันนี้ก็โอเคนะครับ เป็นของผู้พิทักษ์ยามที่ต้องการเป็นของโกคุเดระนะฮะ ก็ใช้ได้ ความจริงถ้าเราจะทำเป็นซึนะที่เป็น สายหลบหลีกป้องกันนะฮะ แล้วก็สายถึกๆนะครับ ก็ใช้อันนี้ก็ได้ครับ จิตวิญญาณสุดขั้วก็เพิ่ม HP นะครับ แล้วก็หลบหลีก
俺の炎はみんなを守るために生まれてきたんだ。
มาดูกันที่โกคุเดระเลยนะครับ อันนี้ผมคิดว่าใช้ไม่นานเลย ใส่ไปมั่วๆก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยฟาร์มอีกที ก็นี่ครับสำหรับโกคุเดระก็ประมาณนี้นะ ผมติดการ์ดแลมโบ้ให้ก่อนละกัน นี่นะครับ โกคุเดระนะผมก็จะแนะนำเป็นตัวสำนึกของผู้สืบทอดเหมือนกันนะครับ จะใส่ดูดเลือดมาสักหน่อยนึงก็ได้นะครับ แล้วก็ยังไงก็ได้นะประมาณนี้
俺は絶対10代目を安全な過去に戻す。
ต่อไปที่เบลเฟกอร์นะครับ เบลเฟกอร์นะผมก็จะ ให้การ์ดเป็นสำนึกของผู้สืบทอด แล้วก็พวกการ์ด เพิ่มโจมตีติดคิดูดเลือดได้นะครับ อันนี้ก็ดูดเลือด 10% เวลาของหวานนะฮะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไอ้พวกนี้ก็คือ เป็น อัตราคิล้วนๆเลยนะครับ อันนี้ก็ฟื้นฟูเกตนะ พวกนี้ก็เป็นโจมตีนะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ สำหรับเบลก็เอาเป็นสายคิ
針千本のサボテンにしてやる。
จัดๆเลยนะครับ ต่อไปครับฮิบาริเคียวยะครับ ใส่เหมือนกันเลยครับ แต่ใส่อันนี้ได้นะครับ แป๊บนึงนะขอดูก่อน ดูดเลือดใส่ได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวของสำนึกผู้สืบทอดนะฮะ ก็คือเป็นตัวของอัตราคินะครับ ก็ใส่ได้เหมือนกัน นะครับสำหรับฮิบาริ
僕は弱くて群れる草食。
動物が嫌いだ。視界に入る。
ต่อไปครับตัวนี้ครับแลมโบ้ 15 ปีนะ
噛み殺した。
จากที่เห็นผมใส่เลยครับ นี่เลยครับ สำหรับแลมโบ้15 ปีนะ ผมแนะนำให้ใส่เป็นสายฟ้าฟาดของแลมโบ้20 ปีเลยนะครับ เพราะว่า เป็นการ์ดของแลมโบ้เองแหละ ก็คือเป็นการชาร์จพลังสายฟ้านะ ตั้งแต่เริ่มเกมเลยก็จะ combo ได้กับอันนี้ครับ
やれやれ、さっきまでファミレスで美味しいもの食べてた。
skill ที่เป็น Thunder Set นะฮะ ก็คือชาร์จพลังแล้วก็เดิน3 skill นี้ก็จะ แรงขึ้นนะครับ ตัวต่อๆไปนะครับ ก็เป็นตัวที่ทุกคนอาจจะไม่น่าใช้กันแล้วนะครับ เพราะว่า เป็นตัวที่เป็น SR ซึ่งก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ก็เฉยๆ อ๋อ แล้วก็แซนซัสครับอีกตัวหนึ่ง สำหรับแซนซัสนะครับ ใส่ crit damage ก็ได้นะครับ ก็เป็นพวก critical เยอะๆนะครับ
カスから消えていく。これに変わりはねえ。
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการ review การ์ดของ ตัวของแต่ละตัวนะครับ ก็ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจและกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ